ถ้าคุณไปสอนลูกสมัยนี้บอกว่าเรื่องประยงประหยัดอดออมอดออมนะลูกมั่งบอกว่าเฉย แล้วก็น่าเบื่อนะครับในสมัยนี้เด็กก็จะมีความคิด advance เลยเราไปอีกนะครับวิธีสอนลูกแบบไม่น่าเบื่อนะห้าข้อคุณลองไปฟังดูหนึ่งนะครับให้เงินเขาแน่นอนเขาอาจจะ เจ็ด แปดขวบสิบขวบต้องเริ่มสอนแล้วนะตอนนี้นะครับแต่ว่าให้แบบมีภารกิจอย่าไปให้เปล่าๆเป็นยังไงล่ะให้เขารู้จักการบริหารเงินนะครับเงินมันจะมีสามอย่างเขาเรียกว่าใช้ให้แล้วก็เก็บอ่าสำหรับเด็กๆนะอันนี้ในสามข้อนี้ใช้คือชีวิตส่วนตัวแหละจะซื้อปากกาดินสอเสื้อผ้าอะไรก็ว่าไปให้นี่คืออะไรให้นี่คือ contribution นะฮะ ซี เอส อาร์ สังคมสังคมอะไรแบบนี้บริจาคเงินหรืออะไรแบบนี้เขาได้ไปร้อยบาทอาจจะแบบเอ้ยลูกต้องเตรียมไว้ห้าบาทก็ยังดีสมมติไปช่วยมูลนิธิอะไรอะไรยังไงมันเป็นการฝึกเขาแต่เด็กเพื่อให้เขาเรียกว่ารู้จักการตอบแทนคืนให้กับสังคมในสไตล์ของคุณเองนะครับสุดท้ายเก็บนะจะกี่เปอร์เซ็นต์คุณก็ต้องบริหารไว้เก็บไว้ทำอะไรก็ต้องบอกเขาอยากได้เลโก้ใช่ไหมอยากได้อะไรใช่ไหมงั้นลูกเก็บสิเดือนละยี่สิบ สามสิบเดี๋ยวหกเดือนแล้วเดี๋ยวคุณพ่อสมทบให้ก็จะได้ของกล่องใหญ่เก็บคือการสะสมไว้เพื่อจะได้ไปใช้จ่ายในการซื้ออะไรในเป็นก้อนใหญ่ๆที่เขาต้องการอันนี้เป็นการฝึกให้เขาตั้งแต่เด็กๆสองนะครับลองให้เขาหาเงินเองตั้งแต่เด็กๆอย่าไปให้โดยที่มันไม่มีอะไรเลยมันไม่ได้เป็นการฝึกโอเคก้อนแรกคุณให้ไปแล้วสองลูกต้องหัดถ้าเกิดว่าพอคุยรู้เรื่องนะ เจ็ด แปดขวบสิบขวบอะไรสมัยนี้ลองนี่ไหมสมมุติเป็นผู้หญิงใช่ไหมลองถักกระเป๋าพวก ดี ไอ วาย ก็ได้นะครับคุณยายกำลังอยากได้อ่าถ้าลูกถักเสร็จคุณยายจะซื้อในราคาสองร้อยบาทอ่ะเด็กก็มามีภารกิจละสองร้อยกูเอาไปซื้ออะไรได้นะครับตุ๊กตุนตุ๊กตาเขาก็นั่งทำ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 เสร็จปุ๊บอ่าได้ไปเขาก็จะได้เรียนรู้ว่าเงินเนี่ยมันมาจากคุณค่าไม่ใช่มาจากการแบบแบมือไล่ขอบ้านคุณจะรวยแค่ไหนก็ตามแต่ถ้าคุณฝึกแบบนี้นะครับลูกคุณจะโตขึ้นมาแบบมีวุฒิภาวะแล้วก็ถูกอบรมการสั่งสอนไม่ได้เป็นเหมือนพวกเด็ก spoil ในสื่อสมัยนี้นะฮะที่แบบว่าพ่อแม่ประเคนประเคนสุดท้ายก็เสียคนสามคุณต้องรู้จักเขาเรียกว่าเล่นเกมจำลองของการใช้เงินให้เป็นด้วยนะครับพวก Monopoly สมัยนี้มีแอปเอิบอะไรพวกนี้นะให้เขารู้จักในเรื่องของตรงนี้อย่างน้อยสุดนะต้นทุนกำไรภาษีอะไรแบบเนี้ยง่ายๆเอาแบบง่ายๆซื้อมาขายไปบวกภาษีบวก tax เท่าไหร่อะไรแบบนี้ลองเล่นเนี่ยเขาดูนะครับให้เขารู้ว่าแบบเฮ้ยชีวิตจริงมันไม่ใช่การแบบว่านั่งพูดอะไรแป๊บเดียวนั่งทำตาอ่อนๆแล้วเดี๋ยวมันจะได้อะไรมานะครับมันต้องไปทำอะไรแล้วมันถึงได้อะไรนะครับฝึกไว้อย่างที่สี่ learning by doing เลยนะครับจัดการเงินชีวิตคุณทำยังไงอ่ะคุณต้องโชว์ให้ลูกดูด้วยยกตัวอย่างเช่นเดือนละครั้งนะครับมานั่งคุยกันครอบครัวเราเดี๋ยวปลายปีนี้จะไปเที่ยวฮ่องกงนะเราต้องใช้เงินทั้งหมดสมมุติเอา หนึ่งแสนบาทสำหรับครอบครัวเดี๋ยวพ่อจะออกให้เท่านี้เท่านั้นดังนั้นภารกิจของคุณพ่อคุณพ่อต้องหา เจ็ดหมื่น คุณแม่ช่วยทำงานอยู่เบาๆคุณแม่อาจหาหมื่นสองหมื่นลูกต้องช่วย สามพัน บาทเขาต้องเก็บเดือนละสามร้อยเพื่อจะไปฮ่องกงเป็นเป็นครอบครัวอะไรแบบนี้นะครับคุณไม่ได้อยากได้เงินจำนวนนั้นจริงหรอกผมรู้นะครับแต่มันเป็นการฝึกเขาแล้วเขาก็จะรู้สึกภูมิใจเพราะในทริปที่เขาได้ไปในปลายปีมันเป็นน้ำพักน้ำแรงของเขาด้วยไม่ใช่ไม่ไม่ใช่พ่อแม่ไปมาฟรีไปแบบตวาดขอมาหรือไปออดอ้อนขอมาแล้วก็มันเป็นความภูมิใจที่ฝึกให้เขารู้สึกได้ทำอะไรตั้งแต่เล็กๆและสุดท้ายอย่าลืมสอนเขาว่าเงินมันไม่ใช่ทุกอย่างแต่ว่ามันอยู่ที่การบริหารด้วยของชีวิตชีวิตมันมีอีกหลายมิตินะครับในความสุขในการให้อะไรอีกหลายๆอย่างซึ่งบางทีเขาอาจจะเด็กเกินไปแต่สุดท้ายต้องค่อยๆปล่อยให้ซึมซับไป และสุดท้ายผมบอกไว้เลยนะ ถ้าเกิดว่าไม่ว่าคุณจะร่ำรวยแค่ไหน ถ้าคุณสอนลูกไม่เป็นเรื่องเงินนะ โตขึ้นลูกคุณก็จะเสียคน แต่ถ้าเกิดว่าคุณสอนเขาเป็นในเรื่องนี้นะครับ รู้จักให้เขาดีไซน์การใช้เงิน รู้จักการหา รู้จักการให้ อย่างที่ผมบอกนะครับ โตขึ้นเขาจะเป็นคนมีคุณภาพของคุณและสังคม